กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาและท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 5 ฉากโชว์เทพกันอีกแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็น 5 ฉากโชว์เทพของยามาโมโตะทาเคชินั่นเองนะครับก็เพื่อนๆขอกันมาหลายคนด้วยแหละ ผมก็เลยจัดยามาโมโตะทาเคชิมาก่อนนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นฮิบารินั่นเองนะครับก็ฝากกด like คลิปนี้ถึงสัก 40 Like ก็แล้วกันนะถ้าคลิปนี้ถึง 40 Like นะครับก็รอคลิปต่อไปได้เลยนะครับว่าจะเป็น 5 ฉากโชว์เทพของฮิบาริเคียวยะนั่นเอง ก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะว่ายามาโมโตะทาเคชินะครับเขานะไม่ใช่พระเอกนะครับแต่เขานะครับก็เป็นตัวละครเอกของเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนะครับแต่ว่าฉากเท่ๆของเขานะครับก็อาจจะหาดูยากหน่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่นะเขาจะเน้นแบบว่าตัวตลกฮาๆซะส่วนใหญ่นะ ก็สำหรับฉากแรกนะครับก็ต้องข้ามมาศึกชิงแหวนเลยนะครับก็ในศึกชิงแหวนครั้งนี้นะครับก็จะเป็นศึกชิงแหวนของพิรุณนั่นเองนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างยามาโตะทาเคชิกับสเคลบีสคอโลนั่นเองนะครับซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับยามาโมโตะนะครับเขาสามารถใช้เพลงดาบของสำนักพ่อเขานะครับหรือเพลงดาบชิมิเระโซเอ็นนะครับจนสามารถเอาชนะสคอโลมาได้นั่นเองนะครับซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่ายามาโมโตะทาเคชินะครับเขานะครับเป็นฝ่ายที่แบบว่าฝ่ายเป็นรองอ่ะเพราะเขานะครับเป็นนักดาบมือใหม่นั่นเองนะซึ่งสควอโลนะครับเขานะครับเป็นนักดาบมือฉมังนะครับที่ทำงานให้กับหน่วยของวาเรียนั่นเองนะเขานะครับก็มีทั้งประสบการณ์และฝีมือที่มากกว่านะแต่ว่าด้วยพรสวรรค์ของยามาโมโตะนะครับบวกกับการฝึกฝนแล้วก็ท่าไม้ตายใหม่ของเขานะครับก็ทำให้เขานะสามารถเอาชนะสควอโลไปได้นั่นเอง
กระจุยแน่แก อยู่ ต้องท่านี้ เอาละ ก็ ปิดฉากสักที
เดี๋ยวก่อนที่จะไปฉากที่2นะซึ่งฉากแรกนะครับก็จะเป็นศึกชิงแหวนของพี่รุ่นใช่ไหมแต่ว่าผมนะครับลืมบอกตอนไปนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในตอนที่ 48 ถึง 49 นั่นเองก็มีอยู่กันฉากที่2นะซึ่งฉากที่2นะครับก็จะอยู่ในตอนที่ 75 นั่นเองนะซึ่งฉากจากนี้นะครับก็จะเป็นฉากที่ยามาโมโตะนะครับเขาได้ช่วยพวกของซุนะจากสโตล่าโอบอสกาก็ระหว่างทางที่พวกซุนะนะครับกำลังเดินทางไปยังฐานทัพของวองโกเล่นั่นเองนะครับพวกเขานะครับได้มาเจอกับสโตล่าออบอสกาซึ่งเป็นหุ่นยนต์สอดแนมของมิลฟิโอเล่ ซึ่งในตอนนั้นนะพวกของซึนะนะครับเพิ่งเดินทางมาจากโลกในอดีตนะครับทำให้เขานะครับไม่รู้การต่อสู้ของโลกในยุคนี้นั่นเองนะครับทันใดนั้นนะครับยามาโมโตะนะเขาก็ได้โผล่ออกมาช่วยนะโดยใช้ท่าคลื่นสะท้อนของสควอโลนะครับในการฟันศัตรูนะครับทำให้ศัตรูนะครับหยุดนิ่งนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นฉากที่โคตรเท่อีกหนึ่งฉากเลยก็ได้นะครับเพราะแบบว่าเขาโผล่มาแป๊บเดียวนะครับก็สามารถจัดการศัตรูไปได้นั่นเอง
คือไอ้ศัตรูที่ว่าเนี่ย
เจ้านั่นคือหน่วยสอดแนม อย่าเพิ่งขยับไปไหน อยู่นิ่ง ๆ ก่อนนะ
เฮ้ย มันมาทางนี้แล้วนะ
เราสามคนก็คงเอาไม่อยู่ ตายเรียบแน่
ผู้ช่วยมาแล้วจ้ะ
ก็มาอยู่กันฉากที่3นะซึ่งฉากที่3นะครับก็จะเป็นตอนที่76นั่นเองนะครับก็ต่อจากตอนที่75เลยนะครับซึ่งก็จะเป็นฉากที่ช่วยพวกของแลมโบ้และฮารุจากพวกพี่น้องแห่งแบ็กสเปลนั่นเองซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่พวกของซึนะและยามาโมโตะนะครับเขานะครับได้ขึ้นมาเพื่อตามหาพวกของผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับเพราะในตอนนี้นะครับพวกเขานะครับต้องรวบรวมผู้พิทักษ์ให้ครบทั้ง7คนเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกของมิลฟิโอเล่นั่นเองนะซึ่งระหว่างทางนะครับพวกเขานะครับก็ได้มาเจอพวกของแลมโบ้และฮารุนะครับกำลังโดนโจมตีจากพวกของแบ็กสเปลอยู่นั่นเองนะยามาโมโตะนะครับผู้ที่รู้วิธีการต่อสู้ในยุคนี้นะครับดีที่สุดนะครับเขานะครับก็ได้ออกโรงนะครับโชว์เทพไป1 step แต่ในระหว่างการต่อสู้นะครับยามาโมโตะนะครับเขานะครับก็ดันสลับตัวกับตัวเองในอดีตนะทำให้ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่โชว์ทั้งเทพแล้วก็โชว์ทั้งฮาไปในเวลาเดียวกันเลยนั่นเอง
ฮะ นั่นมัน แรมโบ้กับอี้ผิง
เร็วเข้าทางนี้
พาใครมาด้วยเนี่ย ปลดมามอนเชนจากวงกเล่ริงซะ เจอตรงจุดอ่อนนี่ละ นายคนนั้น ผมขอเด็ดหัวแล้วนะ เพลงดาบจิงเระโซเอ็นกระบวนท่าที่8 ยา พิรุณก็นำแทง
ก็มาอยู่กันฉากที่4นะซึ่งฉากที่4นะจะอยู่ในตอนที่122ถึง124นั่นเองนะครับก็จะเป็นฉากที่ยามาโมโตะนะครับต่อสู้กับอัศวินมายานั่นเองนะครับซึ่งฉากจากนี้นะครับจะอยู่ในตอนที่พวกของวงโกเล่นะครับบุกฐานทัพเลโอเน่นั่นเองนะครับก็หลังจากที่พวกวงโกเล่นะครับได้บุกเข้าฐานทัพเลโอเน่ได้สำเร็จนะครับพวกเขานะครับก็ถูกจับแยกโดยอิเล โชอิจินั่นเองนะครับส่วนของยามาโมโตะนะครับเขานะครับอยู่กับรันนั่นเองนะครับเขานะครับต้องต่อสู้กับอัศวินมายานั่นเองนะครับซึ่งเอาตรงๆนะครับยามาโมโตะนะครับเขานะครับไม่สามารถสู้กับอัศวินมายาได้เลยนะครับซ้ำนะครับอัศวินมายานะครับเขานะครับถึงกับต่อให้ว่าเขานะครับจะไม่ชักดาบนะครับแต่สุดท้ายนะครับด้วยฝีมือของยามาโมโตะนะครับเขานะครับก็สามารถไล่ต้อนอัศวินมายานะครับจนทำให้อัศวินมายานะครับชักดาบและผิดคำพูดของตนเองได้นั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับยามาโมโตะนะครับเขานะก็พ่ายแพ้กับอัศวินมายาอยู่ดีนะครับแต่ถึงยังไงนะครับเขานะครับก็ได้โชว์เทพไปอีกหนึ่ง step เลยก็ว่าได้นะเพราะเขานะครับสามารถทำให้อัศวินมายานะผิดคำพูดไปได้นั่นเองนะครับ
กลัวหรือไง ดีใจจนเนื้อเต้นเลยตั้งหากดาบ ถึงนายจะไม่อยาก แต่ฉันจะทำให้นายชักดาบออกมาเพลงดาบชิงุเระโซเอ็นกระบวนท่าที่หนึ่ง วงล้อพิรุณ มันเอาไว้หลอกเด็ก กระบวนท่ารุกที่9ผลสะท้อนเงา
ก็มาอยู่กันฉากสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ขอ 40 Like นั่นเองนะถ้าถึง 40 Like นะครับผมจะมาทำ5ฉากโชว์เทพของฮิบาริเคียวยะนั่นเองนะครับก็ถ้าอยากให้ทำนะครับก็กด like ให้ถึง 40 Like นะ ก็มาว่ากันในฉากที่5นะครับซึ่งฉากที่5นะครับจะอยู่ในตอนที่170นั่นเองนะครับก็จะเป็นตอนศึกการล้างแค้นระหว่างยามาโมโตะและอัศวินมายานั่นเองนะซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับจะอยู่ในระหว่างการแข่งขันชอยนั่นเองก็หลังจากที่ยามาโมโตะนะเขานะครับได้พ่ายแพ้กับอัศวินมายาไปอย่างราบคาบนะเขานะครับก็ได้ฝึกฝนกับสควอโลนะครับจนทำให้เขานะครับสามารถใช้กองวงโกเล่ได้อย่างชำนาญนะครับและแล้วในที่สุดนะพวกเขานะครับก็ได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับระหว่างยามาโมโตะและอัศวินมายานะเขานะครับก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างดูเดือดเลือดพล่านจนสามารถเอาชนะอัศวินมายาไปได้นั่นเองนะครับก็ผมว่านะครับฉากนี้นะครับเป็นฉากที่เท่ที่สุดแล้วนะครับของยามาโมโตะทาเคชินั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปคลิปนี้ขอ 40 Like นะ
ลาก่อน ฉันจะไม่ออมมือให้แกอีกแล้ว ดันซัสเปโตรสปาดา
เพลงดาบชิงุเระโซเอ็นรวมมิตรกระบวนท่า ยา
อะไรกัน
ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปนะ ก็บอกหลายรอบแล้วว่าคลิปนี้นะครับขอ 40 Like นั่นเองนะครับก็จะมาทำ5ฉากโชว์เทพของฮิบาริเคียวยะนั่นเองนะครับก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ